อ่ะสวัสดีครับอาจารย์
โอเคสวัสดีครับนิกสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านทุกคนครับครับ
อ่าวันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์พรุ่งนี้ตลาดจะเปิดตลาดเปิดแล้วปิดมาสามวันนะ
ใช่
หลายๆคนก็เริ่มกระหาย <laughs> กระหายจะซื้อจะขายสักทีนึงขึ้นก็นะ
<laughs> กระหายเลย บางคนอาจจะใจหายก็ได้นะครับ
อืม <laughs> หายไปสามวันรอบนี้
<laughs> หายไปสามวัน <laughs> ตุ้มตุ้มนมต่อเปิดมาจะเป็นยังไงว่าจะเขียวจะแดงนะ
<laughs> ก็ อ่านะทีนี้โอเคมาวันนี้เรามีแบบนี้
<laughs> ครับ
นี่ กลุ่มนักเรียนหุ้นของพวกเราก็ส่งหุ้นชุดหนึ่งมาให้ดูกันใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ปกติเราจะวิเคราะห์ว่าแนวโน้มจะไปทางไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าที่เรามาดูแบบนี้นะเดี๋ยวหุ้นบางตัวเลยเป็นแบบนี้ว่าหุ้นทรงนี้หุ้นทรงนี้นะ อ่า
อืม
ห้าหุ้นวันนี้ พรุ่งนี้จบวันจันทร์จะปิดเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดง
<laughs>
อ๋อก็แปลว่างี้แปลว่าถ้าซื้อตั้งแต่ราคาเปิดเลยจะได้กำไรกันไหมพรุ่งนี้
อ่า
อ่านะจะได้กำไรไหมพรุ่งนี้นะ
ครับ
เอองั้นต้องเอาราคาปิดของสิ้นวันพรุ่งนี้นะไม่เอาแบบเออไม่เอาแบบ
อ่า
ทิ้งไส้ไม่เอานะโอเคไหม
อืมอืมอืม
นะทิ้งไส้ไม่เอาเผื่อขายไม่ทันทิ้งไส้โอเคไหม
<laughs>
งั้น คือปกติเรามีคอร์สสอนเรียนหุ้นถูกไหม
ครับ
การอ่านกราฟหุ้นการดู chart pattern อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ามีเวิร์กช็อปให้ฝึกมีการใช้ indicator บางตัวแล้วก็มี วิธีการคัดเลือกหุ้นที่น่าเล่นน่าสนใจสิ่งที่
อืม
ที่นักเรียนหุ้นเราส่งสแกนกันมาทั้งหลายเข้ามาจากเนี่ยคลาสคลาสนี้แหละครับ
อืม
อ่าทีนี้เรามีคลาสนี้แล้วซึ่งคลาสนี้ราคาปกติเราเราเท่าไหร่นะครับพี่นิก
ก็สองพันห้าครับ
ตอนนี้ สองพันห้าร้อย ซึ่งเรียนซึ่งเรียนจากการบันทึกการสอนสดเต็มวันมาเลยนะครับสอนในวันตลาดหุ้นเปิดจริงด้วย
ใช่
การให้ดู bid offer จากของจริงด้วยในวันนั้นถูกไหม
อืม
อืมนะครับ สองพันห้าร้อย แต่ทีนี้เรามีสนุกสนุกวันนี้คือหุ้นห้าหุ้นที่เรานักเรียนหุ้นของเราส่งมาให้ดูกันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อ่ามาดูว่าจากหุ้นห้าหุ้นนี้นะครับ เรามาทายกันดูว่า พรุ่งนี้เขาจะปิดเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงนะครับ
อ่า
อ่าปิดเอาไม่ใช่ปิดบวกหรือปิดลบนะปิดเป็นแท่งเขียวถูกไหม
อ่า เอาแค่เขียวแดงอะ
อ่าแท่งเขียวปิดแท่งเดย์เป็นเขียวหรือแดงใช่ไหมนะครับอ่านะครับมาเรามาเข้าแชร์หน้าจอดูอะไรหุ้นอะไรบ้างนะครับ
ครับ อ่า
ทีนี้ถ้าถ้าคนที่เม้นเม้นแล้วถูกพรุ่งนี้เย็นเฉลยเลยใช่ไหม
<laughs> เออมี
อ่าถ้าเม้นแล้วถูกเม้นแล้วถูกต้องนะ
ครับ
ได้อะไรครับพี่นิก
ก็ได้ส่วนลดคอร์ส day ของเรานะครับ จาก สองพันห้าร้อย
จาก สองพันห้าร้อย ครับเหลือ
ห้าร้อย ทันที
ห้าร้อยบาทในราคาเรียนหุ้นทั้งวันห้าร้อยบาท
<laughs> อ่า
อย่าอย่าถือเป็นราคาเลยนะร่วมสนุกนะห้าร้อยบาทนะเข้ม
<laughs> นี่ เราก็หาอะไรมาเล่นกันเรื่อยๆนะอาจารย์
เออนะครับเอามาเรามาแชร์เลยห้าหุ้นที่
อ่าเรียน อ่า
นักเรียนเราเซตกันไว้มีอะไรบ้างนะพี่นิกมาเข้าเทคนิคกันเลยครับ
อ่า บอกก่อนนะครับ เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เรียนกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อ่านะครับเรียนได้ยี่สิบสี่โมงเรียนได้ไม่จำกัดเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อ่าแล้วก็ ใช่ครับ ก่อนจะไปดูกันนะครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราหน่อย
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับรักพวกเราซับกันแค่ครั้งเดียวนะอย่าสองซับนะ
<laughs> สองซับมันหาย
โอเคตอนนี้หน้ากราฟมาหรือยังครับพี่นิก
โอเคครับ มาแล้วครับ
มาแล้วนะโอเคมาตัวแรกกันเลยครับ
อ่า ตัวแรกครับ CFRESH ครับ
C Fresh นะครับ C Fresh นะครับ C Fresh นะครับอ่า C Fresh ชื่อเขา C Fresh เขาจะ Fresh ไหมพรุ่งนี้มาดูกันนะครับอ่าลักษณะกราฟแบบนี้ครับ
จะเฟซไหม
เอาวิเคราะห์ให้ฟังก่อนนะข้อแรกครับข้อแรกครับ ทรงกราฟเข้ามาเนี่ย หลังจากเขาเบรกออกจากคลื่นใหญ่ มาประมาณปีไหนเนี่ย ปีที่แล้วนะ
ปีแล้วครับ
ปีที่แล้วนะครับแล้วพุ่งขึ้นไปทำไฮพุ่งเป็นหน้าผาเลยนะขึ้นวิ่งแรงเลยนะครับ
ครับ อืม
ขึ้นจากโซนราคาเบรกออกจากกรอบคลื่นนี้ประมาณแถวแถว สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ
ครับ
ประมาณ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะเปิดกระโดดขึ้นไปเลยหลังจากเปิดกระโดดขึ้นขึ้นไปทำ high นะครับขึ้นไปทำ high ถึงเอาราคาปิด high นะไม่เอาไม่เอาไส้นะ
ครับ
สี่จุดหกหก เลยครับจากสองกว่าขึ้นไป สี่จุดหกหก เลยครับ
อืม
นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวบวกไปนะครับหลังจากนั้นพี่ก็ทิ้งลงมา sideway อยู่พักแล้วก็พักลงมานะครับการพักลงมารอบนี้เนี่ยครับพักตัวนานก็จริงแต่เขาไม่ลงมาในกรอบเดิมนะ
นาน ครับ
ไม่ลงมาเล่นกรอบเดิมนะพักแล้วก็พักถ้าคลื่นใหญ่เป็น higher low นะครับชุดนี้หลังจากพักโซนนี้ก็เริ่มมี divergence ให้เห็นแล้วก็ break out เป็นการ break out จาก trend line ตรงนี้ไปถ้าตี trend line ก็ไม่จะเห็นเลยถึงไม่ตีก็เห็นนะนะว่ามัน break out จุดนี้ครับ
อืม
เบรกเสร็จเขาย่อลงมา การย่อเป็น higher low นะครับย่อเป็น higher low แล้วก็ เด้งกลับแต่การเด้งกลับรอบนี้ยังไม่ถึง high แล้วก็ย่ออีกครั้งแต่ย่อยังคงเป็น higher low อีกรอบนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็เด้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคลื่นย่อยคลื่นนี้ถ้าซูมดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าเป็นการกลับตัวแล้วนะมีการกลับตัว จากนั้นเมื่อวันพฤหัสก่อนปิดตลาดวันสุดท้ายของ week ที่แล้วเนี่ยนะครับ พี่เขาก็ทำเป็น big white เอาไว้เลยพร้อม volume ไว้เลย big white พร้อม volume ไว้เลยนะครับชุดนี้
อืม ชนต้านพอดี
ขึ้นมาจอนะครับขึ้นมาจ่อต้านไว้ด้วยนะครับ big white volume จ่อต้านเช็ค time frame ชั่วโมงให้นิดหน่อยนะครับเอาดู time frame ชั่วโมงด้วยนะครับ
ครับ
time frame ชั่วโมงนะครับชั่วโมงสุดท้ายนะครับมีการอ่าเรียกว่าเปิดเปิดเสร็จก็ทิ้งดิ่งลงมานะครับทิ้งดิ่งแล้วก็โดนดึงกลับขึ้นไปปิดที่เดิมในตอนปิดตลาดได้ในช่วง
อืม
อี ที ซี นะครับ
ครับ
ลากกลับทรงแบบนี้มาพร้อม volume ด้วยนะครับทรงแบบนี้ เม้นเข้ามาเลยครับทายว่าพรุ่งนี้จะปิดเป็นแท่งเขียวหรือปิดเป็นแท่งแดงในวันพรุ่งนี้นะครับอ่านะเขาจะปิดแท่งเขียวหรือปิดแท่งแดงพรุ่งนี้นะครับ
อืม อ่า ปิด จะปิดเป็นแบบไหนกันเนาะ
อ่านะครับ
<laughs>
อ่าปิดถ้าปิดเอ่อถ้าทายถูกทายถูกนะครับปิดตลาดตอนปิดตลาดวันนะ
อืม ครับ
แต่หมายถึงเนี้ยนะเราให้ดูแท่ง day นะครับ แบบนี้ปิดเป็นแท่งเขียวแบบนี้เป็นแท่งเขียวไอ้พวกนี้แท่งสีเขียว
อืม
day สีเขียวนะครับ
อือฮึ
บางที day สีเขียวจะไม่ไม่ถึงว่าไม่ไม่ได้หมายถึงเขาเขาบวกนะ
ครับ
ก็จะลบก็ได้ คุณอาจจะลบก็ได้แต่ปิดบวกจากราคาเปิดมาเลยเป็นแท่งสีเขียวโอเคนะสำหรับคนที่เรียนแล้วจะเข้าใจนะครับ
ครับ
คนที่ไม่เรียนไม่เป็นไรมันจะเฉลยอยู่ในนี้แหละในในสตรีมมิ่งก็เห็นเขียวแดงชัดแล้วครับเราไปปลอมสีก็ไม่ได้เห็นไหม นะครับเอาเม้นกันมานะว่าพรุ่งนี้ CFRESH จะ fresh อีกรอบไหมนะครับ
อืม
CFRESH จะ fresh ไหมพรุ่งนี้นะครับแท่งเขียวหรือแท่งแดงตัวนี้ครับอ่ะตัวแรกครับ
อ่ะ
อ่ะตัวต่อไปครับพี่นิก
ตัวต่อไปครับ
ครับ
อนันต์ครับ
ครับ อ่าหุ้น แอน แอน นะครับ แอน แอน
แอนแอน
แอน แอน นะครับ <laughs> ใช่ไหม
หุ้นมดสองตัวนะครับ
เออ
<laughs> เฮ้ยมดหนึ่งตัวมดหนึ่งตัวแอนแอน
แอนแอน ครับก็บอกมีคนไงไปนั่งรอขึ้นเครื่องที่สนามบินไง
<laughs> อ่า
อ่าพี่แกชื่ออนันต์ ก็ได้ยินเขาประกาศมาหลายรอบแล้ว
อืม
last final call มิสเตอร์ แอน แอน
แอนแอนแอนใครจะไปรู้
แต่ไม่ได้ขึ้นเน่ะเขาเรียกแอนแอนไม่ใช่เรียกกูนี่หว่าจ้ะ
<laughs>
หุ้นนี้ชื่ออนันต์นะไม่ชื่อแอนแอนนะครับอนันต์ Development เป็นสายอ่า
ครับ
real estate นะครับ
ครับ
สายนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าดูนะพักตัวมานานมาก
อนันดา
พักตัวมานานมากนะครับ พักคือพักมาตั้งแต่นู่นวันที่เท่าไหร่ประมาณโซนโซนเมื่อไหร่เนี่ย
นู่น
อืม
เมษา
ประมาณเมษาปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆนะครับ ยังไม่มีสัญญาณว่าจะพลิกตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ ล่าสุดหลังจากทำ divergence นะครับ divergence เสร็จก็เริ่มนะครับ ส่งสัญญาณชุดนี้นะครับเชือกกระดันล่างนี่ลักษณะเป็น three morning star ก่อนแล้วก็ทำ higher low นะครับ
ครับ
ยกเป็น higher high ได้อีกรอบหนึ่ง ย่อนิดเดียวแล้วก็ไปต่อชุด คือชุดนี้คลื่นย่อยชุดนี้เป็นเทรนละแต่จะไปไกลแค่ไหนไม่รู้นะครับโอเคไหม
อืม
อ่านะครับ นี่คือวันศุกร์เขาปิดบวกไว้แต่มีทิ้งไส้บนไว้หน่อยเป็น hammer สีเขียวนะครับ
ครับ
อ่านะครับเป็น hammer สีเขียวนะ เรามาดู time frame ชั่วโมงนิดนึงนะครับ นี่เป็น time frame ชั่วโมงของเขาก็คือ เขาก็ขึ้นเป็นสวยถ้าทำอะไรมาเป็นสวยเลยมาเป็นเทรนสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ย่อตัวนะครับ ทุกครั้งย่อตัวเป็น higher low ขึ้นมาตลอด ไม่ไม่มีการย่อแบบ หลุด stop loss ของ time frame ชั่วโมงเลยไม่มีเลยนะครับ
อืม
งั้นชุดนี้ชุดนี้นะครับ นี่คือ time frame ชั่วโมงนะครับ ปลายตลาดมีการทิ้งแดงลงมาก็แน่นอน time frame day ก็เลยเห็นเป็นไส้ทิ้งบนถูกไหม
อืมครับ
อ่านะครับชุดนี้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ เรามาทายกันว่านะครับ ชุดนี้ทายกันแบบนี้นะครับ บอกว่าพรุ่งนี้ตัวนี้ เอาราคาเปิดนะราคาเปิดตัวนี้มีราคาปิดโจทย์โจทย์นี้ราคาเปิดนะ
อืม
พรุ่งนี้เขาจะเปิดเหนือ หนึ่งจุดสามแปด หรือเปิดใต้ หนึ่งจุดสามแปด
อ่า
อ่านะตัวนี้นะ อ่ะ เม้นเข้ามาเม้นเข้ามานะครับ
<laughs> เม้นเข้ามานะครับแล้วรอตลาดเฉลย
อ่านะครับ อ่าแล้วรอตลาดเฉลยกันพรุ่งนี้ อันนี้รู้เลยเปิดตลาดปั๊บรู้แล้วว่าได้หรือเสียนะพรุ่งนี้
อ่าของ
<laughs> รู้เร็วตอนนี้รู้เร็วรู้แต่สิบโมงเช้าเลยนะเอาราคาเปิด
<laughs>
นะครับ อ่านะครับ
ใครถนัดใครถนัดเดา
อ่านะครับ
<laughs> ใครถนัดเดาตัวไหนก็ <laughs> ลองตัวนั้นนะครับ
นะครับเอามา อ่ะตัวต่อมาครับพี่นิก
อ่ะ ตัวต่อมาครับเอ่อ จะอ่านว่าไงดี I I I Triple I
Triple I ตัวนี้อ่าสาม
อ่า
ไอ เลยสาม ไอ นะโอเค
สาม
อ่า น่าจะโอไมครอนมันมั้ง ไอ เยอะเหลือเกิน
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้นะครับ หลังจากพักตัวมานานแล้วก็เริ่มรักษาฐาน สร้างฐานอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
จริงๆในคลื่นใหญ่ก็การพักตัวเขาก็ยังเป็นพักคือไม่ลงมากรอบเดิมเลยนะหลังจากขึ้นชุดใหญ่ชุดนี้มาขึ้นมาจากโซนออกจากกรอบ breakout ด้วย ราคาโซนๆประมาณนี้ครับแถวแถวสิบเอ็ด
อืม
บาทกว่าๆ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแล้วขึ้นไปทำ high สูงสุดถึงประมาณนี่เลย
สิบแปดจุดสาม
สิบแปดเลยนะครับ จาก สิบเอ็ด ไป สิบแปด เลยนะ ก็บวกไปกว่าน่าจะ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะตัวนี้ครับหลังจากนั้นเขาก็พักพักนานนะ พักค่อนข้างนานทั้งนี้แล้วก็เริ่มมีสัญญาณและชุดนี้นะครับก็คือ ขึ้นจากนั้นพักตัวไม่หลุด higher low แล้วก็ ขึ้นทำ break high อีกครั้งหนึ่งการ break high ครั้งนี้ที่วันพุธเนี่ยนะครับ break high เมื่อวันพุธที่ เท่าไหร่ครับวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสตาร์ทเดือนมิถุนาด้วยกัน big white break high big white เลยนะครับเบรกก็จากกรอบ breakout ขึ้นนี้เลย เบรกเสร็จนะครับหลังจากนั้น วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสก่อนปิดตลาด week ที่แล้ว ทำเป็น hammer บวกมานิดนึงทิ้งไส้ไว้ข้างล่างนี่คือ time frame day นะครับ volume ก็เริ่มมานะครับชุดนี้อ่านะครับชุดนี้
ครับ
ชุดนี้นะครับถามว่า <laughs> ชุดนี้ถามอะไรเอาราคาเปิดนะราคาเปิดพรุ่งนี้
<chuckles> เอาราคาเปิดอ่า เอาราคาเปิดเหมือนอนันต์
พรุ่งนี้เขาจะเปิดเหนือ สิบห้าจุดสี่ หรือเปิด ไม่เกิน สิบห้าจุดสี่ นะเหนือก็ไม่เกินนะโอเค
อ่า เอาราคาเปิดราคาปิด
อ่าเม้นมาเลยครับ เปิดใต้ก็ถูกเปิด สิบห้าจุดสี่ ก็ถูกถ้าฝั่งไม่เหนือนะโอเค
อ่า
อ่าเหนือหรือไม่เหนือ สิบห้าจุดสี่ นะเม้นเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
สำหรับ Triple I นะครับอ่านะครับ อ่ะตัวต่อมาครับพี่นิก
พี เอส แอล ครับ
พี เอส แอล นะ พี เอส แอล นะ พี เอส แอล ครับ อ่า พี เอส แอล นะครับอ้าว พี เอส แอล นะครับ พี เอส แอล เนี่ยถ้าดูตรงคลื่นย่อมย่อมมีจริงนะครับเขาทำ higher high นะสองรอบ higher low สองรอบเป็นรอบที่สามตอนนี้ย่อตัวเป็น higher low อยู่นะครับชุดนี้นะครับ
อืม
อ่านะครับล่าสุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีการทำทรงแบบ Three Morning Star ไว้ชุดนี้นะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานิดหนึ่งจากนั้นวันพฤหัสก่อนปิดตลาดเนี่ย เขาปิดเป็น doji ใจเกือบมองไม่เห็นไหมอยู่เนี่ยแท่งมีขีดๆอยู่หน่อยแบบนี้ไม่เห็นอะไรเลยก็แน่นอน
อืมครับ <chuckles> เกือบไม่เห็น
doji แหละครับ ลอยเป็น doji ลักษณะเป็น doji ฮารามิของชุดนี้อยู่นะครับนี่คือวัน
อืม
พฤหัสที่ผ่านมานะก็จริงๆเขาก็ยืนเขียวสวนตลาดแหละในวันพฤหัสนะครับ เรามาดู time frame ชั่วโมงนี้จากตัวนี้นะครับ time frame ชั่วโมงนะอ่า time frame ชั่วโมง ลักษณะ frame ชั่วโมงคือเปิดกระโดดจากฐานนี้รักษาฐานไว้หลายชั่วโมงตรงนี้ครับไม่ยอมหลุดแล้วเปิดกระโดดเสร็จนะครับ พอเปิดกระโดดไปได้ย่อตัวเป็น higher low นะครับพยายามจะ break high ยังเบรกไม่ได้และแต่ก็ยังเล่นโซนบนอยู่สำหรับ time frame ชั่วโมงนะครับ
อืม
พักอยู่โซนบนใน time frame ชั่วโมงอ้าวละ
อ่า ตัวนี้เราจะเล่นเกมอะไรกันดี <chuckles>
อ่า time เมื่อเป็นแบบนี้ ตัวนี้ถามแบบนี้ถามว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจะจบวันด้วยกันเป็นแท่งสีเขียวหรือแดงครับ
<laughs> เหมือน CFRESH นะครับตัวนี้
อ่ารวมทั้งคือเขียวกับแดงบางคนก็เม้นเป็นจะเม้นเป็น doji ก็ได้นะบอกโดยผมว่า doji ผมเปิดปิดอยู่ที่เดิมเนี่ยตรงพรุ่งนี้ไหม
อา เป็นโดจิก็ได้
เออก็ได้ก็ได้นะโอเคไหมเม้นกันมาตัวนี้นะครับ
<laughs> ครับ
พี เอส แอล พรุ่งนี้จะจบ จบวันด้วยแท่งกราฟแบบไหนพรุ่งนี้ครับ
อาครับ อา
เขียวแดงหรือ doji นะครับ
แค่เขียวแดง
อ่านะครับมันจะมี doji ด้วยบางทีใช่ไหมนะหรือคือปิดเปิดปิดอยู่ที่เดียวกันนะครับ แบบพรุ่งนี้เป็นแท่งสีอะไรเม้นมาเลยครับพรุ่งนี้ครับอ่ะนะครับอ่ะตัวต่อมาครับ
ครับ อา KAMART ครับ KAMART
คามาดนะครับคามาด คามาดนะครับ อ่าอ๋อคามาด คามาดนี่จริงแล้วพอหลังจากพักมานานเช่นเดียวกันแล้วออกจากเบรกออกจากกรอบคลื่นนี้ได้และสร้าง higher low แล้วก็พุ่งสูงอีกรอบนะครับคามาดนะครับ
ครับ
เขาออกจากกรอบที่ราคาแถวแถววันออกจากกรอบก็ประมาณปิดที่ราคาสัก สามจุดหก
อืมๆ
หกหกนะประมาณ สามจุดหกหก วันนี้นะครับ สามหกหกแปด วันนี้ครับหลังจากนั้นขึ้นไปทำ high สูงสุดนะครับ อันนี้คือแท่ง break false break ไม่นับ high สูงสุดที่ปิดวันคือ ห้าจุดหก
อือฮึ
ก็ไปไกลเหมือนกันนะจากนั้นก็ ทิ้งตัวพักลงมาการพักรอบนี้จริงๆแล้วไม่หลุด high high low ของคลื่นย่อมนะไม่ลงมาถึงกรอบเดิมนะ
ครับ
การพักมาถึงกรอบเดิมจากนั้นก็เริ่มเด้งกลับนะครับ หลังจากหมดเรียกว่าน่าจะหมดโปร Sell in May เขาแล้วนะกลางกลางเดือนพฤษภาเขาก็เด้งกลับเลยนะ
<chuckles> อืม
ขึ้นเสร็จแล้วก็ทำ higher low แล้วก็ higher high อีกรอบนึงนะครับนี่เป็น higher high เรียบร้อยแล้วกลับตัวนะครับกลับตัวกลางอากาศกันเลยชุดนี้นะครับ เอาละพอกลับตัวกลางชุดนี้ก่อนกลับตัวกลางอากาศจะพบว่าล่าสุดที่มาเนี่ยนะครับคือส่งแท่งเขียวมาแล้วสองแท่งนะครับ
ครับ
จ่อต้านอยู่พอดีจ่อต้านของคลื่นนี้อยู่พอดีนะครับ อ่านะครับจ่อต้านแบบนี้ คามาร์คามาร์ถามว่าแบบนี้ดีกว่าคามาร์นะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับเขาจะสามารถเปิดกระโดดข้ามต้านก็คือเปิดเหนือนะครับต้านนั้นก็อยู่ที่เท่าไหร่ ห้าจุดสี่
ห้าจุดสี่
นะครับ จะเปิดเหนือ ห้าจุดสี่ หรือไม่เกิน ห้าจุดสี่ศูนย์ พรุ่งนี้ครับคามาร์ครับ
อืม
อ่านะครับพรุ่งนี้ครับเม้นเข้ามาครับพรุ่งนี้ครับ
ครับ อา
อ่านะครับอ่าหมดใช่ไหมห้าหุ้นพอห้าหุ้นพอนะ
หมดครับ อ่าห้าห้าตัวพอนะครับ
อ่านะครับ
CFRESH กับ
ครับ
พี เอส แอล ปิดเขียวหรือแดง
อ่าครับ เขียวหรือแดงที่เหลือเปิด
อ่า ที่เหลืออนันต์ทริปเปิลไอ
อ่ะ
คามาด
ครับ
ราคาเปิด
อ่าเปิดเปิดอ่าเหนือหรือต่ำกว่าราคาปิดล่าสุดนั่นนะครับ
เหนือหรือต่ำกว่า อืม
นะครับ อ่าเรามาดูพรุ่งนี้ก็จะมีทั้งเฉลยตั้งแต่เช้านะครับ
อ่ะ ครับ
แล้วก็ตกเย็นเฉลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปเย็นเราจะมาเฉลยคลิปนี้กันนะครับอ่า
คลิปเย็นเรามาเฉลย ใช่ เราจะมาเฉลยทีเดียวกัน
อ่าเฉลยแล้วตามด้วยวิเคราะห์คลื่นดูชุดหุ้นชุดใหม่กันนะครับในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นตอนปิดตลาดนะครับ
อืม ครับ
อ่านะครับงั้นสำหรับวันนี้ ก็สนุกสนุกกันในวันหยุดนะครับ ก่อนเปิดตลาดพรุ่งนี้กระตุ้นกระตุ้นหน่อยพรุ่งนี้จะเปิดตลาดกันแล้วดูจะคึกคักกันไหมนะครับ
<laughs> <chuckles> หลายคนเซ็งโพยหาย <laughs>
เออ นะครับหยุดไปสามวันหุ้นกูเฝ้าอยู่ตรงไหนบ้างวะตอนนี้วะ
อืม
ครับ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับ
ครับ
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
นะครับ ก็เม้นร่วมสนุกกันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเฉลยกันนะครับ
ครับ
ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ
อา
สวัสดีครับ
ครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ พอคลิปเรามาปุ๊บจะได้ดู จะ <chuckles> ได้ดูกันเลย <chuckles>
อ่าครับผมโอเคขอบคุณครับปีนี้ขอบคุณครับทุกท่านครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ